เขาพูดออกมาเองว่า กูเป็นคนจ้างให้มาเผากุฏิหลวงปู่ชอบ ชายสองคนนั้นก็จุดคบเพลิง ใช้ท่อนไม้พันผ้าอาบน้ำมัน จุดไฟลุกวาบ แล้วขว้างขึ้นไปบนหลังคากุฏิของหลวงปู่ ก่อนจะรีบวิ่งหนีไปทางฝั่งโรงเรียนที่ติดกับวัด ไฟเริ่มลุกไหม้กุฏิอย่างรวดเร็ว เรื่อง กรรมทำร้ายผู้ทรงธรรม หลวงปู่ชอบฐานสโม ปีพุทธศักราช 2529 หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยสงฆ์ผู้ทรงธรรมแห่งวัดป่าโคกมน ได้รับนิมนต์ไปเมตตายังวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ท่านเดินทางไปพร้อมพระอาจารย์อานนท์และคณะลูกศิษย์เพื่อโปรดญาติโยมตามปกติของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านไปพักที่วัดล้านขวด อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ คืนนี้อย่าพากันนอนเร็วนัก ใครไม่ง่วงก็อยู่เป็นเพื่อนเรา ใครง่วงก็ให้นอนที่อื่น อย่ามานอนตรงนี้ ดูฟืนดูไฟให้ดี อย่าหลงหลับเพลินจนไม่รู้เรื่อง พระเณรที่อุปถากก็ไม่ได้คิดอะไร คิดเพียงว่า หลวงปู่เตือนให้ระวังไฟเทียนธูปธรรมดา แต่แท้จริงแล้วคำพูดนั้นคือ ลางแห่งเหตุกรรมใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนั้นเอง เวลาประมาณตีหนึ่ง พระอาจารย์อานนท์กำลังกางมุ้งให้องค์หลวงปู่ชอบ ก็เห็นชายสองคนเดินเข้ามาทางกุฏิของหลวงปู่ ในความคิดแรก พระอาจารย์ยังสงสัยว่า ดึกขนาดนี้ยังมีโยมมาหาหลวงปู่ชอบอีกหรือ ยังไม่ทันจะคิดต่อ ชายสองคนนั้นก็จุดคบเพลิง ใช้ท่อนไม้พันผ้าอาบน้ำมัน จุดไฟลุกวาบ แล้วขว้างขึ้นไปบนหลังคากุฏิของหลวงปู่ ก่อนจะรีบวิ่งหนีไปทางฝั่งโรงเรียนที่ติดกับวัด ไฟเริ่มลุกไหม้กุฏิอย่างรวดเร็ว พระอาจารย์อานนท์รีบตะโกนเรียกพระเณรมาช่วยดับไฟ ทุกคนตื่นตกใจวิ่งกันเหมือนลิงตื่นเพลิง แต่ในขณะที่ไฟลุกท่วมหลังคา หลวงปู่ชอบกลับ นั่งยิ้ม ท่านสงบนิ่งไม่แสดงอาการตระหนกใดๆ แม้ในวินาทีนั้น เพลิงกำลังกลืนกินที่พักของท่าน พระอาจารย์อานนท์อุ้มหลวงปู่ลงมาจากกุฏิท่ามกลางควันและไฟอย่างทุลักทุเลนำท่านมานั่งพักที่รถเข็น ส่วนพระเณรอีกหลายรูป ช่วยกันดับไฟจนเพลิงสงบในเวลาประมาณ10 นาที แต่กุฏิของหลวงปู่ถูกเผาไปครึ่งหลัง ใช้การไม่ได้อีกต่อไป พระและโยมจึงนิมนต์ให้หลวงปู่ย้ายไปพักที่ศาลา และหลายคนเสนอให้หลวงปู่กลับวัดป่าโคกมนทันทีเพื่อความปลอดภัย แต่หลวงปู่ชอบตอบเพียงว่า เราไม่กลับหรอก จะอยู่ที่นี่ก่อน คนมาทำร้ายเรา เขาทำได้แค่นี้แหละ กรรมที่เขาทำจะสนองคืนเขาเองในปัจจุบัน คำพูดของท่านเต็มไปด้วยเมตตา แม้เพิ่งผ่านเหตุเผากุฏิแต่ไม่มีแม้แต่แววโกรธ โยมบางคนถึงกับโกรธแทน จะเอาเรื่องผู้ที่ลอบเผาให้ถึงที่สุด แต่หลวงปู่ชอบเตือนสติว่า เราผู้ถูกกระทำยังรู้จักอุเบกขา คนอื่นไม่ต้องมาแค้นแทนเรา กรรมจะเป็นผู้จัดการเอง ใครทำอะไรไว้ กรรมจะตอบแทนเขาเอง ในปัจจุบันนี้แหละ เมื่อตำรวจมาสอบถาม หลวงปู่ก็เพียงกล่าวว่า เราไม่ติดใจ เรามาโปรดสัตว์ ไม่ได้มาหาเรื่องกับผู้ใด หลังจากนั้น หลวงปู่ชอบพักที่วัดล้านขวดอีก3 คืน แล้วจึงเดินทางกลับวัดป่าโคกมน และท่านก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย แต่กรรม ไม่เคยหลบหนีได้ ไม่ถึง1 ปีต่อมา หลวงพ่อโกเจ้าอาวาสวัดล้านขวด ได้เดินทางมากราบหลวงปู่ชอบที่วัดป่าโคกมน และเล่าให้ฟังว่าหนึ่งในสองคนที่ถูกจ้างให้มาเผากุฏิหลวงปู่ ได้ไปกินเหล้ากับเพื่อน แล้วเกิดทะเลาะกัน ถูกแทงตายคาที่ อีกไม่นาน คนที่สองก็ตายจากอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ล้มตาย ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลัง ผู้จ้างวานให้มาเผากุฏิหลวงปู่ เกิดอาการ วิปลาสเป็นบ้า ไม่ใส่เสื้อผ้า พูดเพ้อคลั่งทั้งวันทั้งคืน ญาติต้องจับมัดล่ามโซ่ไว้ใต้ถุนบ้าน สุดท้าย ชายคนนั้นกินยาเบื่อหนู ปลิดชีพตนเองตายอย่างน่าสลด ก่อนตาย เขาพูดออกมาเองว่า กูเป็นคนจ้างให้มาเผากุฏิหลวงปู่ชอบ คำสารภาพนี้ทำให้ชาวบ้านและลูกศิษย์หลวงปู่ต่างขนหัวลุก เพราะทุกอย่างเป็นไปตามที่หลวงปู่กล่าวไว้ว่า กรรมจะตอบแทนในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า ต่อมาในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2533 หลวงปู่ชอบเดินทางกลับไปวัดล้านขวดอีกครั้ง คราวนี้หลวงพ่อโกและญาติโยม พาท่านไปดูสถานที่เกิดเหตุเดิม และซักถามว่า หลวงปู่เจ้าขา คนทั้งสามที่ทำกรรมไว้นั้น ตอนนี้อยู่ที่ไหน หลวงปู่ชอบตอบอย่างสงบ ตอนนี้เขาอยู่ที่เดียวกับเทวทัต ทั้งสามคนจะพันอเวจีที่หลังเทวทัต อเวจีขุมนี้ไม่เคยปราณีสุขให้กับสัตว์นรกตัวใดเลย ทุกคนที่ฟังคำนี้ถึงกับขนลุก รู้ทันทีว่า กรรมเบียดเบียนพระอริยสงฆ์นั้นหนักหนาสาหัสเพียงใด และไม่มีใครหนีพ้นได้เลย เรื่องนี้ในตอนแรก หลวงปู่ชอบไม่ให้เปิดเผย เพราะไม่อยากให้เกิดเวรกรรมซ้ำซ้อน แต่ภายหลัง ครูบาอาจารย์รุ่นลูกศิษย์จึงนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ เพื่อเป็นคติธรรมสอนใจแก่คนรุ่นหลัง กรรมที่เบียดเบียนผู้ทรงธรรม เป็นกรรมยัมภทันตา คือกรรมที่ให้ผลเร็วในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า เรื่องของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม เป็นเครื่องเตือนใจอย่างชัดเจนว่า อย่าเบียดเบียนผู้ทรงธรรม หรือผู้มีศีล แม้เพียงคิดร้ายก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะผู้ทรงธรรมนั้นไม่โกรธ ไม่จองเวร แต่กรรมจะทำหน้าที่แทนโดยไม่ละเว้นใครเลย ความดีที่ท่านมีคือเกราะป้องกันอันแท้จริง ส่วนผู้ที่คิดร้ายต่อธรรม ไม่มีใครรอดพ้นจากผลกรรมได้เลย คนทำดีย่อมได้ดีทันตาเห็น คนทำชั่วเบียดเบียนธรรม ย่อมมอดไหม้ด้วยกรรมของตน